รู้ว่าผู้หญิงเขาจะโทรมาจีบผมอะไรนักหนานะ ผมก็ไม่มีเสน่ห์อะไรมากมายหรอก โทรมาจีบผมทุกคืนทุกวันเลย แต่ละคนเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร มีเงิน10 ล้าน ผมจะกวาดซื้อผู้หญิงทั่วประเทศไทยให้ดูเลย ถ้าผมมีเงิน10 ล้านจริงๆนะ ผมจะซื้อผู้หญิงมาไว้ในบ้านสัก10 กว่าคนนะครับ มันไม่ถึงตายหรอก หาผู้ชายใหม่ได้ เชื่อเราเนี่ย เราบอกไว้ก่อน ผู้ชายมีมากมายที่จะพร้อมรักเธอ ฟังเราไว้ เด็กสุรินทร์เขาก็มีหัวใจไหมล่ะ จะมาด่าเด็กสุรินทร์ไม่ได้คุณ เด็กสุรินทร์ก็มีหัวใจเว้ย คนไทยเหมือนกันไหมล่ะ เด็กสุรินทร์อ่ะ เว้ย มันขี้เหร่ครับ อย่ามาหลงรักคนอย่างผมเลย ผมมันขี้เหร่จริงๆอ่ะ ไม่หล่อหรอก ดูหน้าตาแล้วก็ขี้เหร่ เอาการนะฮะ ขี้เหร่มากๆเลยตัวผมเนี่ย อย่ามาเอาบ้าผมก็ไม่ได้เสพ กัญชาผมก็ไม่ได้ดูด ทำไมทุกคนต้องมองว่าผมเป็นคนเลวด้วย กัญชาผมก็ไม่ได้ดูดนะ ยาบ้าผมก็ไม่ได้เสพนะ ทำไมบอกว่าผมหน้าเด็กชีวิตของผมเลือกเกิดไม่ได้ พวกคุณชอบดูถูก พวกคุณชอบดูถูกผมด้อยว่าฟันผมเหยิน พันข้าวโพดมั่ง ไม่เคยจะด่าพวกคุณ พวกคุณชอบมาด่าผมจัง เพิ่งไปตัดผมมาครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ลาผมยาวแล้ว ไว้ผมสั้นแทนนะครับ แต่ก็ผมยาวแล้วนะครับ ผมมันยาวผมก็ต้องไปตัดออก ถึงผู้หญิงทุกคนเลยที่หลอกลวงกันด้วย ทำไมต้องมาโกหกกัน ว่ายังไม่มีแฟน แต่สุดท้ายก็มีแฟนแล้ว แล้วจะมาโกหกเราเอาถ้วยอะไร สีฟันนี้แปรงแล้วสะอาดดี ยิ้มได้ยิ้มดีนะฮะ <laughs> ก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับ ยาสีฟันดาริ่งนะครับ แปรงแล้วสะอาดดี